สวัสดีค่ะ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องข้าวต้มเป๋าฮื้อกันค่ะ ก่อนจะแกะกล่องเราแกะถุงก่อนเนาะ ก็มีกระเทียมเจียวมาให้ แล้วก็มีผักชีนะคะ อันนี้จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ มาตอนประมาณเที่ยงผักชีก็สดดีนะคะ ค้างกับปิ๊กมา1คืนยังไม่ได้ทาน ก็ยังคงสดอยู่นะคะ กระเทียมเจียวเป็นกระเทียมเจียวแท้ๆนะคะ ที่ไม่มีน้ำมันติดมา ปิ๊กชอบมากเลยเนี่ย กล่องแรก ก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ ขนาดเป๋าฮื้อนะคะ เต็มๆมาก นำเข้าจาก2แหล่งนะคะ ที่ปิ๊กทราบมาก็คือ ชิลีกับออสเตรเลียนะคะ 3ตัวไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ L ที่เขาเรียกกัน แล้วก็ ชื่อที่ทางร้านเรียกก็คือฮองเฮานะคะ เป็นไซส์ฮองเฮา กุ้งตัวใหญ่มากอะ กุ้งนี่คือจะเป็นขนาดมาตรฐานของเขาก็คือ ขนาด 13 14 ถึงประมาณ 13 ถึง 14 ตัวต่อ1กิโลนะคะ ดูหมูอะ หมูนี่คือเปื่อยแบบตุ๋นมาแล้วนะ อันนี้คือตุ๋นมาแล้วเนาะ คืออยากให้ได้ดูอะค่ะว่า เราจะได้อะไรบ้างนะคะ กับข้าวต้มเป๋าฮื้อ กล่องนี้นะคะ 4ชิ้นนะ 5ชิ้น 6ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอม เห็ดหอมนี่ก็จะคลุกเคล้าด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้านเขานะคะ โอ้โห อ่ะ เบียดเบียดกันไปเลยค่ะ ขยับขยับหน่อยนะ เนื้อสัตว์แบบว่าเต็มมาก ปริมาณเนื้อสัตว์นะคะ คือแน่นมากค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้ทั้งหมดนะคะ ข้าวนี่ไม่ใช่เลอะเทอะอะไรนะคะ ก็คือเป็นสิ่งเหล่านี้ ผ่านการตุ๋นมาแล้วนะคะ ทั้งหมดทุกอย่างผ่านการตุ๋นมาแล้วก็มาวางในข้าว ข้าวนี่คือเป็นข้าวหอมมะลินะคะ หอมนุ่มอร่อยค่ะ คือบอกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าให้แต่ข้าวแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์เข้ามาให้มันพูนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คืออันนี้ไปแกะออกมาให้ดูเลย ข้าวเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ คือกำลังทาน เดี๋ยวมาดูกันว่าขนาดไหน อีกกล่องนึงนะคะ เป็นกล่องน้ำซุป ก็จะมาแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นน้ำซุป นี่ดูค่ะ อยากให้ดูข้างในเนาะ นี่วัตถุดิบในการทำน้ำซุปนะคะ คือสุดยอดมากๆ คือจะบอกก่อนว่า ร้านนี้นะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สำหรับน้ำซุปที่ต้มมา 6-7 ชั่วโมงนะคะ คือใสมากอะ่ะ นี่วัตถุดิบที่ปิ๊กบอก อันนี้นะคะ วัตถุดิบที่ ใช้ต้มน้ำซุปนะคะ เป็นหอยเชลล์ หอยเชลล์นี่มาจากญี่ปุ่นนะคะ นำเข้าจากฮอกไกโดนะ หอยเชลล์ ส่วนกุ้งแห้งนะคะ เป็นกุ้งแห้งไซส์ใหญ่เลย ที่เอาไว้ทำน้ำซุปนะคะ ปริมาณข้าวนะคะ นี่นะคะ ทำวัตถุดิบทำน้ำซุป กุ้งแห้งคือกุ้งแห้งตัวใหญ่จริงๆนะคะ ไม่ใช่ทำน้ำซุปแล้วก็ คือใช้กุ้งแห้งธรรมดา เดี๋ยวปิ๊กจะเอามาเรียง จะสวยเหมือนที่เขาเรียงไหมเนี่ย หอยเป๋าฮื้อนี่นะคะ จะได้คอลลาเจนด้วยนะที่เขาบอกกันนะคะ สวยงามได้เท่านี้ ต่อไป โรยผักชี กระเทียมเจียวนะคะ น้ำซุป หอมมาก ดูหน้าตาน่าทานไหมคะ อันนี้ชามนี้ราคา 580 บาท ซึ่งปิ๊กคิดว่า มันคุ้มสำหรับผู้บริโภคมากๆนะคะ เพราะว่าเป๋าฮื้อ 3 ตัวนะ ปิ๊กจะลองชิมเป๋าฮื้อก่อนนะคะ เต็มมากเลยนะคะ เดี๋ยวลองดู ขอโทษนะคะ ปิ๊กกัดให้ดูเลย คือแบบ กัดได้ไม่เหนียวเลยอะค่ะ อร่อยมากอันนี้ เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่น จริงๆเขาบอกให้ชิมน้ำซุปก่อนนะ น้ำซุปใสไหมคะ ใสมาก ลองก่อน อร่อยอ่ะ น้ำซุปอร่อยอ่ะ น้ำซุปอร่อยอ่ะ คือไม่ต้องปรุงเลย ความหวานนี้ธรรมชาติมากเลยนะคะ คือที่นี่เขาบอกว่าเขาไม่ใส่น้ำตาล อันนี้พี่ขอลองชิมกุ้งนะคะ กุ้ง 13-14 ตัวโลนะคะ ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย เสียงเวลาที่กัดกุ้งเข้าไปนะคะ มันคือกุ้งยังสดยังหนึบอยู่เลยอ่ะ อันนี้มองไม่เห็นข้าวเลยนะ ส่วนกระดูกหมูไม่ต้องพูดถึงนะคะ คือเปื่อยแบบ นุ่มละลายในปากเลยค่ะ เห็ดหอมทุกอย่างนี่คือผ่านการเคี่ยวมานะคะ น้ำซุปเนี่ย เดี๋ยวไปคุยให้ฟังกันเลย น้ำซุปเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยที่เขาเคี่ยวประมาณ 6-7 ชั่วโมงอะที่จะได้น้ำซุปแบบนี้ ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ 6-7 ชั่วโมงนะคะ นี่ดูสิน่าทานไหม เดี๋ยวนะ อดไม่ได้ขอชิมหน่อยนะ ข้าวหอมมะลินุ่มหนึบมากค่ะ สำหรับปิ๊กนะคะ คืออร่อยมากอะ คือมันจบที่ตรงนี้แล้ว ปิ๊กไม่เคยปรุงอะไรอีกเลย ปิ๊กบอกเลยว่าไซส์เนี้ย คุ้มสำหรับพวกเราทุกคนแล้วอะ เพราะว่าเราได้หอยเป๋าฮื้อนะ 3 ตัว นะคะ คือเราสั่งข้าวต้มเป๋าฮื้อเราก็อยากกินเป๋าฮื้อใช่ป่ะ เขาก็จะมีไซส์แบบ 2 ตัวกับ 1 ตัวนะคะ ปิ๊กทานแต่ไซส์นี้อะ ปิ๊กว่ามันคุ้มกับเรามากแล้ว 580 นะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือหอยเป๋าฮื้อ 3 ตัว นะคะ เห็ดที่ผ่านการเคี่ยวมาแล้วนะคะ 6 ชิ้น กระดูกหมูก็ 6 ชิ้นนะคะ แล้วก็กุ้ง ไม่เหลือความสวยแล้วว่าของปิ๊กอะแต่ไม่เป็นไรความอร่อยยังอยู่นะคะ กุ้งสองตัวนะคะ ไซส์นี้ปิ๊กคิดว่า มันคุ้มที่สุดแล้ว ใครอยากทานนะคะ ลองสั่งดูนะ ปิ๊กไม่มีสิทธิอะไรพิเศษนะคะ ปิ๊กแค่มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆว่า ข้าวต้มเป๋าฮื้อเนี่ย เราได้อะไรนะคะ เท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะ สวัสดีค่ะ